สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะวันนี้เต่าทอง หลังจากลงจากไลฟ์สดเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปนะเพื่อ นำไปอัปโหลดในอินเทอร์เน็ตนะฮะ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมในโอกาสข้างหน้านะฮะเพราะว่าไลฟ์สดเนี้ยถ่ายไลฟ์ยาว มาราธอนก็ร่วมชั่วโมงเศษๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ ทางเข้าทางขึ้นไปกราบสรีระ สังขารขององค์หลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งอยู่ที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะ ของ วิหาร วิหารมณฑปของหลวงปู่สวงนะครับ พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ ตอนที่เรามาตอนแรก มีแขกผู้คนนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะ เยอะแยะมากเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกเริ่มซาแล้ว ถามว่าซาไหมก็ยังเยอะนะอันนี้ก็เป็น ประตูทางขึ้นสี่ทิศ แต่ว่าให้ขึ้นได้ สอง สองทิศนะฮะ ถอดรองเท้าไว้ข้างล่างนะครับ เราถอดรองเท้าไว้ข้างล่างฝาก พญาไก่พญาไก่ซึ่งเป็นบริษัท บริวารของหลวงปู่นะครับก็มีไก่จิกด้วย ไก่จริงๆด้วยไก่ลูกไก่เจี๊ยบ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ บันได เสียน เสียนพญานาคนะนาคห้าเสียน คล้ายๆศิลปะที่ เขาพนมรุ้งนะฮะแต่ว่า เป็นของที่ประดิษฐ์ใหม่ของพนมรุ้งเป็นหินศิลาแลงเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัว มณฑป ขององค์หลวงปู่นะครับซึ่งอยู่ บนวิหารก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวทับถ่ายคลิปนี่ก็ ก่อนที่จะไปไหว้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตรงนี้นะฮะก็ต้อง ผู้ที่เคารพสักการะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้อง มาบูชาขันครูหลวงปู่สวงชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ตรงนี้เราก็ได้มาทำไปแล้วนะครับแล้วก็ <laughs> เก็บไว้เพื่อให้พี่น้องมีโอกาสได้มาได้มา ได้มาบูชาบูชาองค์หลวงปู่นะครับ แล้วก็ ในที่เขาเดินวนๆนี้ก็จะเป็นการเดินเพื่อไปลอด ใต้สังขาร สรีระสังขารขององค์หลวงปู่นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าแต่มีคนซาแล้วก็มี นักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ข้างในที่กำลังเดินไปลอด ร่างสังขารของหลวงปู่นะครับ
จักรอบแล้วหลวงปู่
โอ้แล้วกูเป่าหัวให้แล้วเนาะ ปกปกเนาะ เศร้าเลยเศร้าปวดหัวเลย
นี่ก็คือคนที่มา บูชาขันครูขันห้าขันแปด อืม หลวงพี่ทำไม องค์แล้วใหญ่นะ
ไปก่อนไปเราหันหน้าออกมา มาเร็วเร็วเร็ว ไปแม่ย่อเขาไปแม่เจ้าเขาไปบ่
<laughs>
อ่าพนมมือนะครับ
เอาแมสออกเอาแมสออก
เอางามดีๆวะเอาหนึ่ง สองสาม สุดยอดมีแต่ผู้งาม เดี๋ยวเอากล้องดูก่อน
ผู้ใดกว้างงาม โอ้ยมีเขียวมากเนาะกว้างงามเลย
เอาหนึ่งสองสาม แท็กซี่ โอเคครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกจักรูปนะ เพิ่นสิเพิ่นสิถ่ายให้เพิ่นว่า
ผู้ใด ผู้นึงไปเข้าห้องน้ำ
ภาพนึงนะคะ ประมาณสิบภาพค่ะ มามาไปอยู่อย่าเปล่าเร็วๆมา มาเบิดไป มาเบิดไป
มาแล้ว
พูดไปทางนั้นเจ้าไป
เอาเทียบเทียบ อ่ะคือเมียก่อนก็หมด
ไปแน่นอน
เราไม่เลยไม่ เอาเลยเนี่ย
<laughs>
เราไม่ได้รถเนี่ย